สวัสดีตอนเช้าของวันที่ 14 จ้ะ เช้าอะ สายๆแล้วกัน 9 โมงกว่าแล้ว วันนี้ไปเลือกตั้งกันหรือยัง นะ เลือกพรรคที่ เลือกคนที่รักพรรคที่ใช่จ้ะนะ อยากให้คนมาดูแล ประเทศแบบไหนก็เลือกอย่างที่ใจต้องการเลย ส่วนน้านั้น เมื่อคืนที่ผ่านมา งานไม่ได้เยอะเท่ากับคืนก่อนหน้านี้นะ ได้ลูกชาย วันนี้ได้ลูกชายอีกแล้ว เหมือนแบบว่าตีสูสีกันมาเลยทีเดียว ตอนนี้น้าเริ่มเขียนแล้วนะว่า ลูกชายเนี่ยกี่คน แล้วลูกสาวเนี่ยกี่คน ตั้งแต่ปีนี้นะ กี่เดือนแล้วอะเข้าเดือนที่ 3 เนาะที่ทำงาน เท่าที่นับเอาไว้เนี่ย ได้ลูกสาวมากกว่าลูกชายนะ แต่ตอนนี้ทำงานมา 2 คืน ได้ลูกชายทั้ง 2 คืน สงสัยแบบตีคู่สูสีกันมาเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวใกล้กลับใกล้จะถึงบ้านแล้ว เริ่มพูดเพี้ยนๆว่ะ เออ มันก็จะประมาณอย่างนี้แหละ คนทำงานกะกลางคืนนะ ยิ่งถ้าเกิดว่ายิ่งใช้หลายภาษาเหมือนของน้านะ อย่าง เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย ได้แม่ที่มาคลอดอ่ะเขาเป็นครอบครัวคนจีน เออ ก็ใช้ภาษาอังกฤษ <laughs> ภาษาอังกฤษภาษาสวีดิชปนมั่วตัวกันไปหมด แล้วทีนี้ภาษาบ้านเกิดของตัวเองเองเนี่ย ภาษาแม่เนี่ย คือภาษาไทย แล้วภาษาที่สอง จริงๆแล้วภาษาที่สองเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะที่เรียนใช่ไหมล่ะตั้งแต่เรียนกันตอนเป็นเด็กอะ แต่พอน้าย้ายมาอยู่สวีเดนเนี่ย ภาษาที่สามเนี่ยเป็นภาษาสวีดิชแต่ใช้ภาษาสวีดิชเนี่ยมากกว่าภาษาไทย เออ คือถ้าง่ายๆเลยตีไป ในชีวิตของแต่ละวันของน้าเนาะ 95%เนี่ยเป็นภาษาสวีดิชประมาณ 4%เนี่ยภาษาไทยก็คือเนี่ยเวลาคุยด้วยกันกับทางผ่านกล้องเนี่ยจ้ะโดยว่าลูกก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วเนาะก็ไม่ค่อยจะมีคนคุยภาษาไทยด้วย แล้วตัวน้าเองเนี่ยน้าก็เพื่อนน้อย จะคุยกันทีก็นานๆเจอกันทีก็คุยได้คุยกันที อีก 1%ที่เหลือน่ะเป็นภาษาอังกฤษ ที่อาจจะต้องมีได้ใช้บ้างกับที่ทำงานเนาะมันไม่ได้ทุกคืนหรอก แต่มันก็มีบ้างที่ต้องใช้ ภาษาอังกฤษนะก็งูปลาปลานะจ๊ะสื่อสารได้เข้าใจกันได้ ไม่ถึงกับว่าแบบไปสอนใครได้อะเอาเป็นว่านะเอาตัวรอดก็แล้วกัน แล้วพอทีเนี้ยความที่ใช้หลายภาษาเนี่ย แล้วทำงานกลางคืนเนี่ย เช้าๆเนี่ย จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> เออไม่ใช่เฉพาะน้านะเพื่อนด้วยก็เหมือนกัน ยิ่งเพื่อนที่เป็นคนที่นี่ใช่ไหมล่ะเขาก็ใช้ภาษาสวีดิชอยู่แล้ว พอ ถ้าเกิดต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ตอนเช้าๆเขาก็คือเราคุยกันนะจ๊ะว่าโอ้ยเช้าๆนะภาษาอังกฤษเขาก็หาคำไม่เจอเหมือนกันแหละ เหมือนกันน้ายิ่งหาไม่เจอใหญ่เลย อ่ะ <sighs> เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเจอกันจ้ะ สวัสดีตอนเกือบเที่ยงของวันที่ 15จ้ะ <laughs> ทีแรกเนี่ยน้าว่าน้าจะได้หยุดเนาะ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวน้าเองนี่แหละที่แบบว่าไปตอบตกลงเขา พอดีเมื่อเช้าเนี่ยตื่นเช้าแต่กะว่าเดี๋ยวตัวเองจะนอนต่อ ด้วยว่า วางแผนชีวิตประจำวันของตัวเองเอาไว้ว่าวันนี้เดี๋ยวจะรีดผ้า แต่พอดีว่าเขาส่งข้อความมาว่ามีใครทำงานกะบ่าย วันนี้ได้บ้างหรืออะไรเงี้ย น้าก็เลยตอบเข้าไปอ้าวฉันทำได้เพราะเมื่อคืนอ่ะจริงๆแล้วน้านอนแค่5 ชั่วโมงเองนะเมื่อคืนก็เลยกะว่าเดี๋ยวนอนต่อ แต่ด้วยว่าพอเข้ากะบ่ายเนี่ยมันเข้าบ่ายโมงครึ่ง แล้วก็เลิก สามทุ่มครึ่งเนาะ น้าก็เลยมีโอกาสได้นอนอีกชั่วโมงนึง แล้วก็ตื่นเมื่อตอน 10 โมงอ่ะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ก็นี่เดี๋ยวกำลังไปทำงานจ้ะ เลิกอย่างเนาะ น้าเคยบอกไปยังอะว่า ตั้งแต่เดือนที่แล้วมั้ง ถ้าเกิดว่าใครที่ว่าทำงานกะ เอ็กตร้าเนี่ย เขาจะมีเงินพิเศษให้แต่ว่ามันต้องทำ2กะไงถ้าทำกะเอ็กตร้า2ภายในเดือนภายใน1เดือนนะจ๊ะคือตั้งแต่เดือน ที่แล้วแล้วก็ จนถึงน่าจะหมดหน้าร้อนมั้งน้าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะไม่ค่อยติดตามข่าวสารอะไรกับเขาพอดีเพื่อนบอกให้ฟัง <laughs> ตัวเองอะไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านสักเท่าไหร่นะอีเมลที่เขาส่งมา ถ้าเกิดว่าทำงานกะเอ็กตร้า2กะภายในเดือนนั้นน่ะก็จะได้ เงินโบนัสเพิ่มมาอีก2กะแล้วก็ 5,000 นะบวก 5,000 Swedish crown ถ้าทำ4กะภายในเดือนนั้น ก็บวกเพิ่มไปอีก 10,000 Swedish crown ของน้าเนี่ยอันนี้กะที่2ของเดือนนี้ ก็เลยว่าเดี๋ยวได้โบนัส 5,000 ไง <laughs> ตาล่อไง <laughs> อยากได้ 5,000 นั้น แต่จริงๆแล้วนะบอกกับเพื่อนอยู่นะบอกฉันว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมว่ะเพราะว่าด้วยว่ากะเอ็กซ์ตร้าเนี่ยบางทีอะถ้าเกิดว่า ไม่ทันชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยคือจะมีเพื่อนบางคนที่แบบเขียนว่าฉันทำกะ เอ็กซ์ตร้าได้ก็คือเขียนเกือบทุกการทำงานเลย คือทุกกะเลยเรื่องไหนเมื่อที่เขาหยุดอะจ้ะฉันทำได้ฉันทำได้แล้วบางคนน่ะที่ไม่ได้เขียนเลยอะ ก็จะไม่มีโอกาสได้ทำตรงนั้นไงอย่างของน้าเนี่ยไม่ได้เขียนเนาะ น้าก็รอแค่ว่าถ้าเกิดว่าเขาส่ง ข้อความมาแล้วสามารถทำได้น้าถึงตอบ นั่นแหละ ก็เลยส่วนใหญ่แล้วน้าจะไม่ค่อยจะได้ทำ สักเท่าไหร่แต่เดือนนี้ได้แล้วเดี๋ยวไปทำกะนี้ได้ละ 5,000 ที่บอกว่ามันเหมือนไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมเหมือนว่า ถ้าหารออกมาแล้วอ่ะ1กะเอ็กซ์ตร้าเนี่ย ก็จะได้ 2,500 Swedish crown โบนัสใช่ไหมล่ะก็คือไม่เกิน4กะก็คือโบนัสสูงสุดที่ 10,000 ภายในเดือนนั้นๆแล้วทีนี้คนที่ว่าเขาทำได้แค่กะเดียวของเดือนนั้นล่ะเขาไม่ได้เงินตรงนี้ไง <sighs> ก็เลยว่าไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ เหมือนว่าถ้าเกิดน้าทำได้แค่กะเดียว เพราะว่ามีโอกาสทำแค่กะเดียวเนี่ย ไม่ได้โบนัสอะไรพิเศษกับใครเขาเลยนะ อ่ะ เหมือนมีเด็กขี่ตามมาว่ะ <laughs> เหมือนว่าจะอยากรู้ว่าคุยกับใคร แล้ววันนี้นะอากาศอย่างดีอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ ใส่แค่นี้มาหรือว่าใส่แค่ทีเชิ้ตก็พอดีเนาะ แต่ว่าน้ากลัวว่าเดี๋ยวเวลาเลิกงานอ่ะ ตอน 3 ทุ่มครึ่งแล้วกว่าจะถึงบ้านเนี่ยเกือบ 5 ทุ่มเนาะ ด้วยสายการเดินทางใช่ไหมล่ะ มันจะหนาว ก็เลยเอาผ้าพันคอไปด้วย เดี๋ยวเผื่อจะได้เอาไว้คลุมหลงคลุมไหล่เนาะตอนกลับบ้านหรืออะไรอย่างงี้ เพราะถ้าไม่งั้นนะโอ้ยเด็กๆก็ใส่ทีเชิ้ตใส่ขาสั้นใส่อะไรไป ส่วนน้าเนี่ยใส่สเวตเตอร์แต่เป็นกระโปรงจ้ะนะ นั่นแหละ เดี๋ยวรถจะมาอีก 9 นาที อ่ะ เดี๋ยว นั่นแหละ ไปทำงานกันจ้ะ สวัสดีตอนเย็นจ้า เลิกงานแล้วเนาะ 3 ทุ่มครึ่ง นี่เป็น 3 ทุ่ม 35 แล้ว เดี๋ยวรถไฟมา 3 ทุ่ม 47 ก็ไม่รีบมากเท่าไหร่นะ ยังมีเวลาเดินไปที่สถานีอยู่ 10 นาทีอยู่ เมื่อคืน เมื่อตอนช่วงบ่ายแล้วกัน <laughs> ติดแบบเพราะตัวเองทำงานกลางคืนเนาะ แต่งานก็โอเคดีจ้ะ น้าเนี่ยได้ผู้ป่วยที่เขามารอคลอดลูกที่เสียในท้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้มีอาการอะไรใดๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าให้ยาเร่งคลอดแล้วร่างกายเขาจะตอบสนองเมื่อไหร่ ก็หวังว่าคงใช้เวลาไม่นาน เพราะว่าเอ็นดูเขาอะ จะได้แบบว่าไม่อยู่ใน เขาจะเรียกว่าไง ไม่อยู่ในพะวงนั้นเป็นเวลานานๆ หรืออะไรเงี้ย หรือว่าตัวเองรู้อยู่แล้วว่าลูกในครรภ์น่ะเสียอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เดี๋ยวนะกลับมาทำงานอีกทีเนี่ย มันวันพุธตอนกลางคืนจ้ะ ก็คือกะของตัวเองเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขายังอยู่หรือเปล่า แต่ถ้ายังอยู่ก็น้าก็จะเป็น ได้เป็นคนดูแลเขา คือเราจะไม่อยากให้ครอบครัวเนี่ยเจอคนมากหน้าหลายตา ถ้าเคยได้ดูแลเขาแล้วเจอกันแล้วก็จะได้ดูแลครอบครัวนี้จนกว่าเขาจะนึกอยากกลับบ้าน อ่ะ ยังไงก็แล้วแต่น้ากลับบ้านดีกว่า สวัสดีกลางวันวันที่ 16 จ้ะ วันนี้ฝนตก ดูดิ ดีนะเนี่ย วันนี้ไม่ต้องออกไปไหน นี่ก็เที่ยงเที่ยงแล้วเนาะ น้าพอเพิ่งจะแบบว่าเพิ่งลุก เที่ยง อุ๊ย เที่ยง 40 แล้วด้วย จะ 40 แล้ว อาหารแช่แข็งจ้ะ เป็นพายนะ พายปลาแซลมอนกับกุ้ง ก็เป็นอีกหนึ่งอาหารที่น้าชอบนะ ในจำนวนอาหารแช่แข็ง แล้วก็มีกาแฟเย็น แต่ชิมแล้วเมื่อกี้เจ้มจนไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้ำแข็งละลายก็เข้าที่เอง